ขออภัยค่ะ เมื่อสักครู่ไลฟ์ตัดนะคะ เมื่อสักครู่ไลฟ์ตัดไปนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศสดๆภายในงานนะคะ ช่วงตัดสินนะคะ ช่วงตัดสินรางวัลนะคะ นี่ค่ะ
ผู้จัดนะครับ ผู้จัดนะคุณปอขอยกมือนี้นะครับคุณปอ
คุณปอ คุณปอค่ะยกมือหนูนิดนึงค่ะ
คุณปอ
ยกเลย
อันนี้ที่คุณปอนะครับจะมีเขาเรียก popular vote นะครับใจ
ค่ะ
รางวัล Popular Vote ก็มานะคะทุกคนนี่นะคะ
ไปลงคะแนนให้นะครับ
ลงคะแนนให้ท่านละหนึ่งใบขอคนที่ไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในการส่งบอลนะครับ
รางวัลนี้นะคะคือรางวัลขวัญใจมหาชนครูปอเนี่ยจะทำการแจก
นี่
ในส่วนของบัตรลงคะแนน
มีการโหวตรางวัลมหาชนนะคะ ขวัญใจมหาชน
ของงานนี้
รางวัลขวัญใจมหาชน รอนะคะ รอการโหวต
ใครที่บอกว่ามาชมงานเฉยๆ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้คนที่มาร่วมงานนะคะ ได้มีโอกาสร่วมโหวตนะคะว่า บอนต้นไหนที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมนะคะ นี่เดี๋ยวรอชมกันเลยจ้า
เดี๋ยวเราขอ5ท่านแรกก่อนกันเนาะ5ท่านแรกค่ะยกมือเลย เดี๋ยวให้ทีมงานดูหน่อยนะคะ5ท่านแรกเลยค่ะ ขอเข้าทีละ5ท่าน
ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ทั้งหมด40คะแนนค่ะต้นไหนก็ได้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้นไหนก็ได้ คิวแรกเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ2 3 4และ5ไปก่อน
นี่นะคะ ร่วมโหวตร่วมลุ้นเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้สวนต่างๆเนาะ เราก็ตื่นเต้นไปกับเขา
ซึ่งเป็นรางวัลขวัญใจ
เป็นคนที่มาชมนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการประกวดบอนเลยไม่มีการส่ง
จากรางวัลขึ้นนะคะเข้าไปรางวัล
โหวตไปลงคะแนน
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ มาจากการโหวตของคนที่มาร่วมงานนะคะ ซึ่ง คนที่ส่งไม้เข้าประกวดเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะไปร่วมโหวตเนาะอันนี้คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะ
อันนี้ถือว่าเปิดโอกาสให้ไปใกล้ๆเลยนะใกล้มากนะคะ
โหวตทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อทั้งหมด
ขอผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะทั้งหมด
ใครชอบต้นไหนต้นไหนชอบต้นไหนก็คือลงคะแนนตามหมายเลขที่ติดเลย ก็คือมีคนละ1คะแนนมีทั้งหมด40ท่าน
ต้นไหนสวย
ต้นไหนได้ popular vote ได้คะแนนเดียวก็จะได้ popular vote
ถูกใจ ต้นไหน เอาบัตรไปวางไว้ตรงนั้นเนาะ
คนที่มาร่วมงานมาชมงานนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่เข้าไป ลงคะแนนนะคะ
ที่
ไปแล้ว
ย้ายไปที่
ใจมหาชน
รอชมกันนะคะ
พี่อรพร เอาวางไว้ตรงกลางไหม ยอดเยี่ยมอ่ะ เอาตรงปลายนี่มันเนี่ย ตรงกลางยอดเยี่ยม
ถูกใจต้นไหนนะคะเอาบัตรไปวาง
ไม่ยอดเยี่ยมมันเอาไว้ตรงกลางคู่เลย มันจะถ่ายรูปชัดเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง
กลับมาแล้วค่ะ
ไม่ไปไทยแล้วมันลดได้เนี่ย
เขาก็จะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันไปนะคะ
นี่ คือ
สีแดงบางคนชอบสีขาว
ความชอบของแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
ตอนนี้เนี่ยเราจะนับจากต้นที่
ไป
ได้รับคะแนนค่ะเยอะ
ให้เกียรติเขาหน่อยสิที่หนึ่ง
ได้ค่ะอย่าให้เปลี่ยนนะนะคะ ชอบต้นไหนเอาใส่ได้เลยค่ะ
เรือปล่อยเลยครับปล่อยห้าเลย
ตื่นเต้นมากนะคะ
ได้เข้าไปอีกที่ท่านนึงนะคะ
นี่ เดี๋ยวเรารอนะคะ รอ ชุดต่อไปนะคะ
เข้าหรือเปล่า
เข้าไหมพี่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาเข้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรารอชม
ไม่เข้า อันนี้แอดขออนุญาตไม่เข้านะคะแอดจะขอทำการบันทึกภาพให้ทุกคนได้รู้นะคะว่า เดี๋ยวใครจะ
นี่งานโหดมากครับ
ได้ ยอดเยี่ยม
รางวัลยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้เป็นบอน ความสูงไม่เกิน 5 นิ้วนะคะ รางวัลยอดเยี่ยม
ดีนะครับใจเย็นนะครับ นะครับทุกคนนะครับ
15 ท่านเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะ ขวัญใจมหาชน เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นช่วงโหวตนะคะ รางวัลขวัญใจมหาชน ผู้ที่มาชมในผู้ที่มาในงานนะคะ สามารถลงคะแนนกันได้นะคะ
ตอนนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศในการลงคะแนนโหวตนะคะ Popular Vote นะคะบอนทุกต้นที่เข้าประกวดนี้จะได้รับพิจารณาในการลงคะแนนนะคะทุกคนที่เข้ามาชมงานประกวดไม่ใช่เฉพาะ40ท่านที่เข้ามาในงานประกวด
ลงไปช่วยยังไงแจก
ได้ ก็คือต้นไหนที่ได้คะแนนมากกว่ามากสุดก็จะได้ Popular Vote ไปนะคะ แล้วก็มีประเภทต่างๆสามารถลงได้ทุกต้นนะคะ ได้เพียง1คะแนนเท่านั้นเลือกได้
นี่นะคะรอประกาศรางวัลไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะพี่
ใครจะเข้าไปให้คะแนนเข้าไปเลย
สวยทุกต้นทำใจลำบาก
ขอยืนดู
เราให้กำลังใจเนาะ
ขอลุ้นไปกับ Popular Vote นะคะ Popular Vote งานนี้
นี่นะคะ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศการลงคะแนนโหวต Popular Vote นะคะคนที่จะได้ Popular Vote ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ
เป็นช่วง โหวตขวัญใจมหาชนนะคะผู้ที่มาร่วมงานสามารถลงคะแนนได้นะคะ1คน1ต้นเท่านั้นนะคะ
30ท่านเข้าไปแล้วนะคะเหลืออีก10ท่านนะคะแต่ยังไม่มีใครออกมาสักคนเลยค่ะ
แต่ก็
น่าจะเลือกกันยากนะคะ น่าจะชอบทุกต้น แอบเข้าไปแอบคง
เดี๋ยว
นี่
อาจารย์เสริม
ตอนนี้เราอยู่กับแอดมินช่องพี่อัศราวุธนะคะ
อยู่กับไม้เด็ดค่ะเราอยู่กันไปยาวๆ
เราเกาะติดสถานการณ์นะคะริมขอบสนาม
อ๋อยลุ้น ค่ะมาลุ้น
นี่ค่ะ
เอาจริงๆนะ Popular Vote ต้นไหนก็ได้สวยหมดเลย
30ท่านแล้วนะคะ
สวยหมดเลย ไม่มีต้นไหนไม่สวย เรามาลุ้นกันนะคะว่าต้นไหนจะได้ Popular Vote จะได้แสดงความยินดีด้วย
โหวตนะคะตอนนี้
เย้ ค่ะ มาสตาร์
เคร่งเครียดกันมากเลยนะคะเราอยู่กับพี่พัน ขาล้อนะคะ เคร่งเครียดมากเลยนะคะ
Popular Vote
นี่นะคะ
เหลือสองท่านสุดท้ายค่ะ
สองท่านสุดท้าย ได้ค่ะ
ก็ได้นะ สองท่านสุดท้าย
อีกสองท่านค่ะอีกสองท่าน
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ รออีก2ท่านเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้ทราบกันแล้วนะคะว่า รางวัล Popular Vote จะเป็นของสวนไหนนะคะ จะเป็นของใครนะคะ รางวัล Popular Vote จะเป็นของใครเหลืออีก2ท่านเท่านั้นนะคะ
คุณก็ต้องตัดของเขาใช่ไหมล่ะเราต้องตัดให้เขาใช่ไหม แล้วเขาไปส่งมา
สำหรับนะคะใครที่ส่งไม้เข้าประกวดเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็
ก็ ทางทีมที่ค่ะคณะที่จัดงานนะคะก็ไม่ให้ ไม่ได้ให้เข้าไปโหวตนะคะ จะเป็นท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมงานเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์โหวตได้
เธอจะให้แอด ตัดกระดาษใส่ตุ๊กตาเหรอ
ครับผมที่ลงคะแนนโหวตนะครับ
ได้ล่ะ
ตอนนี้ก็ลำบากใจอยู่
เดี๋ยวเปิดให้ถ่ายรูปครับผมขอโทษด้วยนะครับ
คงลงไม้กาด
เริ่ม ทยอยกันออกมาแล้วเนาะ
เข้าไปลงคะแนนโหวตให้หน่อยค่ะหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ ตอนนี้รอเพียงหนึ่งท่านนะคะ
ชอบตรงไหนวางเลยนะคะ
รอเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ ก็จะทราบผล Popular Vote แล้วนะคะ ตอนนี้เราตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าเจ้าของไม้
สวัสดีทั้ง 92ท่านนะคะตอนนี้ชันภา ก็58นาทีแล้วนะคะตาม1ชั่วโมงแล้วนะคะกับการในลานครบแล้วแต่ที่เราเข้าไป
ตอนนี้นะคะทุกคน 40 ท่านที่เราเห็นอยู่
เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองนะคะสำหรับ
นี่ค่ะ คนที่เข้าไปโหวตนะคะ ก็แบบรักพี่เสียดายน้องนะคะ ดูจากสีหน้าของแต่ละท่านแล้ว
ครับผมพร้อมถ้วยใบใหญ่ที่เห็นอยู่นะครับที่มัน
นี่
แล้วก็เงินรางวัลด้วย
พี่นัทครับครบ40
ถ้วยใบใหญ่คือถ้วยรางวัลขวัญใจมหาชนพร้อมเงินรางวัลนะคะ นี่นะคะ
ไหนที่ลงคะแนนเสร็จแล้วนะคะขอความกรุณานะคะออกด้านนอกพื้นที่นะคะให้คณะกรรมการของเราได้ทำงานนะคะตัดสินกันต่อไปค่ะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศสดๆภายในงานนะคะ
ขอเชิญเดี๋ยวขอเรียนเชิญในร้านนะครับผม
วางอะครับเลือกต้นไหนก็วางตรงนั้น
ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้เปิดให้ชมทางด้านในนะคะแต่ว่า
ครับผม รบกวนคนให้คะแนนนะครับผมเสร็จแล้วออกเลยครับผม
เรียบร้อย
เชิญค่ะ เรายังไม่ได้เปิดชมทางด้านในนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นการลงคะแนนสำหรับ
นะคะตั้งใจมาก
รางวัลขวัญใจมหาชนใครที่ลง
ว่าจะเป็นต้นไหนนะคะแต่ต้นที่ธนาคาร
คะแนนเสร็จแล้วนะคะเชิญออกทางด้านนอกเลยค่ะขอความกรุณาด้วยนะคะ
คะแนนไปให้นั้นไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่านะคะ แต่เขาสวยมากนะคะ
ให้คะแนนเสร็จแล้วเชิญค่ะ
นี่ค่ะ บรรยากาศคึกคักมากเลย
ที่ร่วมให้เกียรติในการลงคะแนนครั้งนี้ค่ะ
ความสวยของแต่ละต้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่คนชอบนะคะ
และถ้วยรางวัลนั่นเองค่ะ
เงินรางวัล 5,000 บาทด้วยนะคะ
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท แล้วก็ถ้วยใบใหญ่นะคะ
นะคะเป็นยังไงบ้างลงคะแนนครบแล้วหรือยัง หมดหรือยังคะใครที่ลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยค่ะเรียนเชิญออกนอกพื้นที่ก่อนนะคะขอขอบพระคุณค่ะสำหรับทุกท่านที่ร่วมลงคะแนนทุกคนตอนนี้ลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างไม่ทราบเลยเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะคะเดินเช็คอีกทีนึง
ตอนนี้นะคะเสียง
ว่าอยู่ตรงไหนนะคะอุปกรณ์อยู่ตรง
คนที่ 40 ออกมาจากลานบอลแล้วนะคะลานประกวดแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันว่า
ตอนน
Popular Vote
ี้ รอคณะกรรมการนะคะ ได้รวบรวมรางวัลนะคะ แล้วก็ผลจะประกาศออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เข้าไปนับแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะคะ
พอดีมันกองเยอะ
ใบด่างสวยมากนะคะ รอก่อนค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรอะคะพี่พนภา
อะไรคะ
ต้นนี้
มณีล้อม
มณีล้อมเพชรอ๋อ
มณีล้อมเพชรแต่ว่าแผงนะคะ
แผงมณีล้อมเพชรแผง
ต้นที่ได้ที่หนึ่งยอดเยี่ยม
นี่มณีล้อมเพชรแผง สวยมาก
เทใบด่างไหว้นะคะ ใบแต่ละที่หนึ่งชื่อบอลอะไร
เราแอบมองไปฝั่งนู้นกรรมการที่กำลัง ให้คะแนนบอลหูช้างนะคะ ก็กำลังเคร่งเครียดกันอยู่นะคะ ตัดภาพไปมุมนู้น
แผงนะคะบอลแผง ใบไผ่ ได้ที่หนึ่งอยู่ เขาเก็บไปไหน
เก็บไปแล้ว
ตอนประกาศไอ้ตอนตัดสินก็อยู่ข้างหลังนู่น
<laughs>
ไปอยู่ด้านหลัง อ๋อไปอยู่ด้านหลังเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวถามให้นะคะ
อ๋อ
รางวัลนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ
รางวัลที่ได้
เดี๋ยวรอคณะกรรมการ
นะคะ เราจะขออนุญาตให้
ได้ให้รางวัลให้คะแนน
เนี่ย รับด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพด้านบนเวที
นับคะแนนผล Popular Vote ก่อนนะคะ
พร้อมกันนะคะ และสำหรับท่านที่ขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีนะคะขอความกรุณานะคะใส่กางเกงขายาว รองเท้าผ้าใบนะคะ ไม่ใส่หมวกนะคะไม่ใส่แว่นตาดำนะคะขึ้นรับรางวัลบนเวทีนะคะขอความกรุณาด้วยนะคะ
รางวัลพระราชทานนะคะ ก็เลยเป็นแหล่งที่นี่คอยนะคะ
หมดยังคะ
กำลังทำการนับคะแนน Popular Vote นะคะเป็น 40 ท่านที่เข้าไปร่วมโหวตกันนะคะ
เชิญ ด้านนี้ด้วยนะคะ
ได้ทุกต้นนะคะ สามารถเลือกได้ทุกต้นถูกใจต้นไหนวางกระดาษต้นนั้นค่ะ 40 ท่านที่เข้าไปนะคะ ก็คือร่วมโหวตด้วยค่ะ 40 ท่านที่ไม่ได้ ร่วมประกวดบอนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกวดครั้งนี้นะคะก็คือผู้ชมที่เข้ามาร่วมงานดูงานเฉยๆนะคะ ก็คือเข้าไปร่วมโหวตและเลือกต้นที่ชอบแล้ววางกระดาษไว้ตรงนั้นตอนนี้คณะกรรมการกำลัง เลือก กำลังนับนะคะ นับกระดาษที่วางอยู่บนต้นนั้นๆนะคะ
ที่สูงไม่เกิน5 ฟุตเราไม่ค้ำค่ะ 5 นิ้วใช่ไหม5 นิ้วพูดผิดค่ะ ไม่ค้ำ
ต้นแดงๆนี้สวยจังเลย
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะคะ
ได้ไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงคะแนนรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะ
มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะรางวัลจะออกแล้วนะคะ
ถ้วยใหญ่ที่สุด
ได้แก่ ใบยาว
อ่า
หมายเลข
รางวัลขวัญใจมหาชน
Popular Vote นะคะทุกคน
ใช่ไหมคะรางวัลขวัญใจมหาชนใช่ไหมคะ
ขวัญใจมหาชนนะคะ
ใบยาวคุณธนชัยตุลารักษ์ เพชรสุวรรณโชติ
อ้าว
อยู่ตรงไหนคะเจ้าของไม้
ขวัญใจมหาชน
รางวัล Popular Vote นะคะ
และรางวัลขวัญใจมหาชนเชิญด้านในเลยค่ะ
อุ้ยขนลุกเลยค่ะ
คนลุก
มากนะคะ
<laughs> คนลุกไปกับเขาเนาะ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
นี่นะคะ
ใบมาแล้วมาแล้วนะคะรางวัล Popular Vote
มาแล้วมาแล้วนะคะ
สวยมาก
อันนี้
ขวัญใจ
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลใบใหญ่พร้อมเงินรางวัล 5,000 บาทนะคะ
Popular Vote นะคะ อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่นะ
นี่ค่ะ Popular Vote
17 เสียงจาก
17 เสียงจาก
เจ็ดเสียง
40 เสียงนะคะ
นี่นะคะ เกือบครึ่งนะคะสวยงาม
ทุกคนสวยมาก
ขวัญใจมหาชน17 เสียงจาก 40 เสียงนะคะ
17 เสียงจาก 40 เสียง
ผู้ที่เข้าร่วม
เป็นบอนใบยาวนะคะ
เกี่ยวข้องกับการส่งบอลเข้าประกวดนะคะ
เพชรสุวรรณโชตินะคะนี่เป็นบอนใบยาวสวยงามมากนะคะเป็นบอนด่างบอนฝ้ายนะคะ
และเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้รางวัลจากทางแขกเรียนล้านประยองนะคะ
นี่รางวัล Popular Vote เห็นชมหน้ากันแล้วนะคะ
ปักโบรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
สวยงามมาก เดี๋ยวรอดูชมหน้าของเจ้าของนะคะทุกคน
Popular Vote ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท
Popular Vote
นะคะ
7 เสียงจาก 40 เสียงนะคะที่คนเข้าไปโหวต
ใช่ มาแล้ว
เกตงามเป็นผู้ปักโบรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
นี่นะคะ สวยมาก
ที่จะมอบให้กับเจ้าของนะคะตอนนี้เป็นสุรชนนะ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ เป็นบอลใบยาว ยินดีด้วยค่ะ นี่นะคะ
นี่นะคะโอ้โห โฟกัสกล้องหากล้องตั้งนานนะ
รางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
หาชนนะ
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ
ซึ่งนะคะของเราเนี่ย
ขวัญใจมหาชน
มากครับ
นี่นะคะ
น้องคนนี้ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
น้องคนนี้อยู่ จากสวนไหนคะ
สวนลุงดำครับ
สวนลุงดำจังหวัด
จันทบุรี
สวนลุงดำจันทบุร
จันทบุรีค่ะ สวนลุงดำหาดูเพจได้จากสวนลุงดำเลยไหมคะ
ี
เฟซบุ๊กก็ได้ครับ
ค่ะ เฟซบุ๊ก สวน
สุวรรณ
เฟซบุ๊
ลุงดำจันทบุรี
โชติ
กสวนลุงดำจันทบุรีค่
นะคะทุกคน
ต้นนี้เลยนะคะ
ะ
นี่คือเพจสวนลุงดำจันทบุรีนะ
ขวัญใจมหาชนสวยมากนะคะ
นี่นะคะ มีจำนวนหรือยังคะ
มีครับมี
มีจำนวนอยู่นะคะ ทุกคนไปตามหากันได้ตาม Facebook พี่เขาเลยนะคะ
ตามเพจได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นไปกับพี่เขาเหมือนเรามาแบบมาร่วมประกวดเอง นี่ค่ะ นี่นะคะ
นะคะได้แล้วนะคะรางวัล
เสียงชัดไหมคะ ภาพชัดไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ดัน GG ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ
จากสวนลุงดำจันทบุรีนะคะต้นนี้นะคะ
นะคะ
รางวัลขวัญใจมหาชน Popular Vote นะคะได้มาแล้ว
สวยมาก
17 เสียงนะคะ 17 คะแนนนะคะ
17 คะแนนจาก 40 คะแนนนะคะ จากแขกที่เข้ามาร่วมงาน
แล้วก็ ด้านนู้นก็จะเป็นรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ เป็น บอนใบด่างใบป้ายนะคะเป็น
อาจารย์ปอคะประเทศไทยไผ่เป็นต้นอะไร
ศิลา
อะไรฮะ
ประเทศไทยที่หนึ่ง
ศิลาล้อมศิลามือไอศิลาล้อมเพชรนะคะแฝง
แล้วก็ต้นนี้นะคะขวัญใจมหาชนนะคะ
ต้นนี้
ได้รับรางวัลไปแล้ว 5,000บาทนะคะ
นี่นะคะ รางวัลอันดับหนึ่งของ
เสร็จแล้วนะคะสวยงาม
บอลที่สูงไม่เกิน 5 นิ้วนะคะต้นนี้เพชรสุวรรณโชติแผงนะคะต้นนี้เลย
สมศักดิ์ศรีนะคะสวยงามสมศักดิ์ศรีค่ะนี่
นี่นะ
นี่ค่ะ
สวยมากนะคะเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ยังได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
ด่างลงก้านมากเลยนะคะ นี่นะคะ
กว่าไปสองรางวัลเลยนะเนี่ยอันนี้อันดับสองนะคะ
มีชื่อนะคะ
ละเอียดไปเร็วๆหน่อยนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ
ไปชมอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวซูมให้นะคะเนี่ย2 3 4 5
เดี๋ยวเรารอชมนะคะ
เนี่ยจะเป็นเขียวจุด
ง มองไม่เห็นประเภท
พี่ โอเค
ขอเปลี่ยน
โอเคโอเคได้ได้ได้
อันดับต่อมานะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็คือบอนใบใหญ่
โอเคได้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นะคะ ที่ได้รางวัลนี้นะ 1 2 3 4 5นะคะ ดูภาพเอาเลยนะคะชัดๆจะๆนะคะ นี่คือบอนใบไทยนะคะที่ได้รับรางวัล
ด้านนี้นะคะจะเป็นถ้วยรางวัลนะคะของ ผู้ที่ชนะนะคะ รางวัลที่1ที่2ที่3นะคะ อันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปบอลใบยาวนะคะ
ส่วนใบใหญ่นะคะจะเป็นถ้วยรางวัลของ
บอลใบยาวอยู่ ด้านหลังขวัญใจ
Popular Vote นะคะซึ่ง Popular Vote เนี่ยได้รางวัล 17 คะแนนจาก
มหาชนนะคะ ต้นนี้ที่เห็นนี่คือขวัญใจมหาชนนะคะต้นที่
40 คะแนน ของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะคะ
เราโหวตกันเมื่อกี้นะคะ จริงๆจะโหวตต้นนี้เลยแต่ว่าเห็นเยอะแล้วก็เลยโหวตต้นอื่นนะคะ อันนี้ รางวัลบอนใบยาวนะคะอันดับหนึ่งถึง